ส่วนศาลอาญานะคะก็อนุญาตให้ประกันตัว สอง ตำรวจกองปราบปรามค่ะ ซึ่งเป็นเครือข่ายของอดีตผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางที่ถูกออกหมายจับนะคะ คดีรับสินบนบ่อนการพนันออนไลน์อาบูบาก้าเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะคะ โดยเชื่อว่าจะไม่หลบหนีหรือว่าไปยุ่งเกี่ยวกับพยานค่ะ ภายหลังจากที่ตำรวจนครบาลพหลโยธินค่ะ คุมตัวพันตำรวจเอกวัชรพลทองล้วน ผู้กำกับการ ห้า กองบังคับการปราบปรามและพันตำรวจตรีจักรพันธ์ลีลานันทวงศ์สารวัตรกองกำกับการหนึ่งกองบังคับการปราบปรามผู้ต้องหาตามหมายจับในข้อหาร่วมกันเป็นเจ้าพนักงานเรียกรับหรือยอมรับทรัพย์สินหรือผลประโยชน์และร่วมกันเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตกรณีรับสินบนระหว่างปฏิบัติหน้าที่ปราบปรามการพนันฟุตบอลออนไลน์หรือว่าอาบูบาก้าเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ค่ะไปขออำนาจศาลอาญารัชดาฝากขังผลัดแรก สิบสอง วันตั้งแต่วันที่ ห้า มกราคม ถึงวันที่ สิบหก มกราคม เนื่องจากการสอบสวนยังไม่เสร็จสิ้นพร้อมคัดค้านการประกันตัวล่าสุดศาลอาญาพิจารณาแล้วก็เห็นนะคะว่าผู้ต้องหาทั้งคู่นั้นเข้ามอบตัวต่อพนักงานสอบสวนด้วยตนเองและเชื่อว่าไม่มีเจตนาหลบหนีอีกทั้งผู้ต้องหาจะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับพยานจึงอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวค่ะโดยได้ตีราคาประกันตัวพันตำรวจเอกวัชรพลซึ่งใช้หลักทรัพย์เป็นโฉนดที่ดินย่านปทุมธานีมูลค่า หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นหกพัน บาทและตีราคาประกันตัวพันตำรวจตรีจักรพันธ์เป็นเงินสด หกแสน บาทค่ะสำหรับผู้ต้องหาที่ถูกออกหมายจับในคดีนี้มี สิบสี่ รายด้วยกันนะคะเป็นตำรวจ สิบสาม นายแล้วก็พลเรือนอีกหนึ่งคนโดยยังเหลือตำรวจอีก ห้า นายแล้วก็พลเรือนอีกหนึ่งคนที่ยังไม่เข้ามอบตัวค่ะ